นี่คือสรุปเรื่องสินเชื่อ Pay Plus จาก First Choice แบบเร็วๆ นะครับ Pay Plus นี่คืออะไร อ๋อ มันเป็นสินเชื่อดิจิตอลตัวใหม่เลย เพิ่งมาปี หกเจ็ด นี่เอง คือเขาทำมาให้คนที่แบบอยากได้เงินด่วน วงเงินไม่เยอะมาก แล้วสมัครจัดการทุกอย่างเนี่ยทำผ่านแอป YouChoose จบเลย ไม่ต้องไปสาขา สะดวก เร็ว แล้วก็ถูกกฎหมายด้วย มาดูประเด็นหลักๆ กันนะ ข้อแรก Pay Plus คืออะไร ใช้ยังไง คือมันเป็นสินเชื่อส่วนบุคคลดิจิตอลนะครับ วงเงินให้มากสุดก็หยองหมื่นบาท ผ่อนได้นานสุด ห้า เดือนนะ แล้วทุกอย่างเนี่ยทำในแอป YouChoose เท่านั้นเลย มีวิธีใช้ สอง แบบ คือสแกน คิว อาร์ จ่ายผ่อนของตามร้านค้าที่ร่วมรายการ มีตั้ง สองพันหกร้อย กว่าแห่งเนี่ย หรือจะกดเงินสดก็ได้ โอนเข้าบัญชีธนาคารที่เราผูกไว้ในแอป ไม่ต้องใช้บัตรจริงเลย สะดวกดี ข้อ สอง ใครสมัครได้ ต้องเป็นคนไทย อายุ ยี่สิบถึงห้าสิบห้า ปี พนักงานประจำก็รายได้ขั้นต่ำ หนึ่งหมื่น บาทต่อเดือน หรือถ้าทำอาชีพอิสระหรือไม่มีเอกสารรายได้เนี่ย ต้องมีเงินหมุนในบัญชีเดือนละ สองหมื่นห้าพัน บาทนะ แต่จุดสำคัญมาก ๆ เลยคือคุณต้องไม่เคยมีผลิตภัณฑ์อะไรของ First Choice มาก่อนเลย ไม่ว่าจะเป็นบัตรเครดิต หรือ Home Pay อะไรพวกนี้ คือเขาเน้นลูกค้าใหม่จริง ๆ การสมัครก็ผ่านแอป YouChoose นั่นแหละ เตรียมแค่บัตรประชาชน กรอกข้อมูล ยืนยันตัวตน ซึ่งบางทีอาจจะต้องไปยืนยันตัวตนเพิ่มที่จุดบริการอย่างเคาน์เตอร์กรุงศรีไอเซนนะ ส่วนเรื่องอนุมัติ ถ้าข้อมูลพออาจจะไม่ต้องใช้เอกสารรายได้ แต่ถ้าไม่พอเขาก็อาจจะขอเพิ่ม อนุมัติก็ถือว่าค่อนข้างเร็วนะ สุดท้ายข้อควรรู้เรื่องความปลอดภัย Pay Plus เนี่ยเป็นสินเชื่อถูกกฎหมายแน่นอน แต่ต้องระวังพวกมิจฉาชีพนะ แอปปลอม เว็บปลอมงี้ ต้องสมัครผ่านแอป YouChoose ของจริงเท่านั้น แล้วก็ฝากไว้ กู้เท่าที่จำเป็น แล้วก็ต้องมั่นใจด้วยนะว่าจ่ายคืนไหว อย่าไปกู้มาเสี่ยงโชค หรือใช้จ่ายเกินตัวล่ะ สรุปง่ายๆเลย Pay Plus ก็เป็นอีกทางเลือกเงินด่วนดิจิตอล วงเงินไม่สูง สมัครง่ายๆผ่านแอป แต่เฉพาะลูกค้าใหม่ของ First Choice เท่านั้นนะ แล้วก็ต้องใช้อย่างระมัดระวังด้วยครับ